เอาละ 3 2 3 2 กันเลยนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัพปริวรานิ
สัปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
มานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัพปริวรานิ
สัปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีคารตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งเครื่องไทยทาน
พร้อมทั้งเครื่องไทยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
แล้ว
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุขความเจริญ
และความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ